ท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนาตยาบุญมานะคะ เป็นตัวแทนจากตำบลเนินศาลาค่ะ เป็นเอ่ออยู่ในโครงการหนูรักวันเสาร์นะคะ ของเราก็จะเป็นกลุ่มที่ มีเด็กที่ คละชั้น แล้วก็หลายในช่วงอายุตั้งแต่ ห้า ขวบถึงประมาณ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ได้นะคะ สิ่งที่จะทำที่ได้ฟังวันนี้ก็ได้คำถามจากหลายๆกลุ่มมาแล้ว ก็ได้คำตอบด้วยตัวเองบ้าง <laughs> ก๊อปปี้จากคนอื่นบ้าง ได้คำถามนะคะ ก็สิ่งที่จะทำก็คิดว่าจะเปิดศูนย์ที่ เด็กๆสามารถเข้าไป อ่านได้ที่ที่เรามีอยู่ก็จะเป็นศูนย์เด็กหรือว่าโรงเรียนเนินศาลานะคะ แล้วก็หนังสือก็จะมีอยู่แล้วนะคะในห้องเรียน มีทั้งหนังสือการ์ตูนสารคดีแล้วก็ หลายอย่างที่น้องๆต้องการนะคะ เพราะว่าความต้องการของเด็กแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะสอนวิธีการอ่านด้วย บางคนออกรอเรือคำควบกล้ำไม่ถูก เพราะดิฉันคิดว่าการอ่านหนังสือ การใช้รอเรือรอ รอลิงก็เป็น สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็การใช้หนังสือ เพราะว่าบางคนแม้แต่ดิฉันเองก็ยังถือหนังสือไม่ถูกต้องนะคะ เวลาการอ่าน แล้วก็มารยาทในการฟังนะคะ บางคนก็ในเด็กก็จะสมาธิสั้น เพราะว่า ในโครงการของเรามีเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของสมาธิสั้น ก็คิดว่าถ้าเราได้นำการอ่านไป ให้เด็กๆได้อ่าน แล้วก็ให้เด็กลองฟังสมาธิอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ถอดกิจกรรม จากวันนี้นะคะไป เผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ อยู่ในกลุ่ม หรือว่าต่อยอดขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็คิดว่าปัญหา ที่จะพบนะคะ คาดหวังว่าที่พบแน่ๆเลยก็คือเด็กบางคนอ่านไม่ได้ถึงแม้ว่าอายุจะ สิบสอง สิบสาม แล้วก็ยังอ่านไม่ได้อยู่ บางคนเขียนได้แค่ชื่อนามสกุลเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็บางคนเด็กเล็กเกินไปแต่ก็ได้ทราบแล้วว่าเด็กเล็กไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของการอ่านก็ทราบแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงอายุที่แตกต่างกัน ก็คิดว่า <laughs> บางคนเราหยิบหนังสือมาอ่านแต่เด็กคนนี้ทราบแล้ว ก็ก็ไม่อยากฟัง <laughs> มีปัญหานะคะ ก็ ไม่มีคิดว่า <laughs> บางครั้งอ่านให้ฟังเฉยๆมันจะไม่มีแรงจูงใจในการให้เด็กฟังด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหา อาจจะพบในผู้ปกครองเพราะว่าดิฉันคิดว่า เราจะให้ผู้ปกครอง อ่านให้เด็กๆฟังในเวลากลับบ้าน กลับบ้านไปอยากให้สอนอ่านหนังสือ ผู้ปกครองบางท่านอาจไม่มีเวลาว่างให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ